มาครับ run แรกเอ่อท่อ ท่อยางหลุดครับเดี๋ยวมาดู run นี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ
ของปิงนะครับเวลายังเดินอยู่นะครับยังไงกระชับให้เรียบร้อยมารีบทำให้เรียบร้อยนะครับ
เจ้าของรถไม่คนทำไม่อยู่แล้ว
เดินจะกรรมการเวลามานะครับต้องกระชับให้เรียบร้อยนะครับเหลืออีกสองนาทีนะครับ
เหลือแต่ผลงานครับ
ต้องรีบเร่งแล้วนะครับ
คิดถึงเสมอครับผู้จัดการโอ๊ต
ปิงอีกสองนาที
คุณสายชนครับ ผู้จัดการโอ๊ตครับ เก่งเฮดเดอร์ครับ สปีดออยครับ
เหมือนเดิมว่ะ อ่ามึงมีติดต่อดวงวิญญาณได้ใช่ไหม เออ พบพบจิตสัมผัส เออไม่มีไม่มี เดี๋ยวทำเวลาไว้ดีที่สุดนะครับในเรื่องของไอ้บ้านะครับแล้วกลับมาวิ่ง
มีละอองฝนลงมาอีกแล้ว
อีกไวอีกมาหนึ่งรอบนะครับ
มีละอองฝนลงมาครับฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ
โอ้โหความผิดสัมผัสเลย เอาละครับมาดูครับ เดี๋ยวนะ
ต้องยกยกครับหนึ่งหนึ่งสามเก้าครับ
ยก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 เสียอาการครับยกดีกว่าครับ
หนึ่งหนึ่งสามเก้า
ยกดีกว่าครับ